Hello.
แบ็คแฮม สปริงวูด เจออะไร เจออะไร โอ้ my god แสงริบหรี่ ตะเกียง กับลาลาบุย โอ้ my god อ่ะอ้าวกูเลยเหรอ ก็มาก็มาอยากเล่นอยู่พอดีก็มา เบื่อเบื่ออยู่พอดี ก็มาก็มา เบื่อพอดียังไงอย่างนี้ มาเน่ มาเน่ ไม่ติดว่ะ มาก็มา เข้าบ้านอ่าไม่เข้าสวย โอเคเอา ไม่ทานหรอกขนม ก็มาก็มา ก็มา โอเคไม่ลงตัว ไม่ทานหรอก ยังไง ผลบ้านเล็กได้ละ ไม่พังไม้ด้วย ไม่พังไม้ด้วยอันแน่มีเหลี่ยมมีเหลี่ยมอันแน่ โอเคพังละ ไม่ไม่พังว่ะ <laughs> มันหลอกมันหลอก ยังไง อ่ะไปไล่แล้วเหรอมานี่ไปไหน เออมานี่มานี่ โอเคมาตีทีนึงแล้วมามาก็มา อย่าไปยุ่งคนอื่นอย่าไปยุ่งคนอื่น อยู่เพียงแค่เราสองคนก็พอแล้ว ไม่ทัน บนได้แค่ละ เข้าบ้าน อ่าฮะเข้าบ้าน เปิดตู้โอเค เอาไปไหนนี่ อยู่นี่อยู่นี่เฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหล เออ นั่นแน่ไม่ได้ ง่ายไป ยังไง เข้าบ้านโอเค ต้องล้มแล้วอ่ะ เออ อยู่กันสองคนพอแล้ว ไม่ต้องเล่นเยอะ <laughs> ชอบชอบชอบ เนี่ย ปั่นไฟเยอะก็น่าเบื่อ เฝ้าอยู่นี่แหละเฝ้าอยู่นี่แหละ เดี๋ยวจะได้ลง เดี๋ยวจะได้หลุดละ เฝ้านี่แหละ ไปไหน เออมา จะหลุดแล้ว จะหลุดแล้ว เออ หลุดแล้ว เอ้า มา ไป มาต่อ มาต่อ <laughs> ตีมาเด็ ตีมาเด็ ตีมา ไม่ตีอ่ะ ไม่ตีอ่ะ <laughs> รอให้ตีตั้งนาน ก็มา ก็มา เปไว้ก่อนดีกว่า อ่า กูเกือบเปไปแล้วไหมล่ะ ต้องเปละ ต้องเปแล้วครับ ว่าแล้วเหลี่ยมนี่ใกล้เกิน โอ้โหนิโคลัส อยู่ใกล้มากแต่มีไฟฉาย โอเค ขอบคุณมาก มาทำไมก่อน กลับมานี่ไปไหน ไปไหนแล้ววะ นิโคลัสเข้าบ้าน เออ มานี่ มานี่ มาเฝ้า มาเฝ้า ไปไหนแล้ว เออ กลับมาเฝ้า มาเฝ้า อยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ เออ เฝ้าอยู่นั่นแหละ โอเค จะหลุดละ แล้วเขาไม่ปั่น โอเค ปั่นละ มีคนมา มีคนมาเทรดไหมจ๊ะ ไม่มีก็จะเล่นแค่นี้นะ จะเทรดก็เทรดนี่คนละ ยังไง ยัง ยัง ยังได้อยู่ แต่ติดตาบอดว่ะ มองไม่เห็นทาง แล้ว รถนี่วนยากเลยนะ ยังไง <laughs> อันนี้ มาเล่นเอามันแล้วเนี่ย ไม่มีแค่ <coughs> ไม่มีแค่เทรดกูนี่กลัวมันอย่างเดียวเลยนะเนี่ย เรียบร้อย ยังยังยัง เออถ้ามันไม่มีใครมาเทรดจริง เรียบร้อยวะ <laughs> เรียบร้อย โอเค ยังไง จุกห้าเครื่อง <laughs> อ่าชอบ <laughs> ไม่ได้ปั่นเครื่องเลยเว้ย มาดูแต้มหน่อยสิ <laughs> แต้มกูจุกเยอะกว่าแต้ม <laughs> เยอะกว่าพวกมึงสามคนอีกเพื่อน <laughs> เอานะเฟิงหมินเฟิงหมิน อ๋อมันเงียนี่หว่าเดี๋ยว เออโอเค เสื้อตัวนี้ โอเคอันนี้ ไม่เอาออก เดี๋ยวนะ เออ อันนี้ กล่องนี่แหละไป เอาว่าแฝดสี่แฝดสี่ตึงๆ perk ไม่เปลี่ยนหรอกขี้เกียจ เราได้ perk เนียนนะตั้งแต่สมัย เอ่อ อะไรนะ บัตรมูลน่ะพระจันทร์สีเลือดเออนั่นแหละ ลืมชื่อนะ ก็เจอด่านพำนักของแม่ กับลูกๆเฟิงหมินทั้งสี่ เกิดคนเดียวไหมเนี่ย อ๋อนู่นคนหนึ่ง โอเค มาครับฝาแฝด แฝดสยามหรือเปล่า แค่ตัวเทพรุ่นหนึ่ง ด็อกเตอร์ โอเคอยู่ตรงนู้นไหนปะ อ่ะสามคนที่ป่ะ แล้วเรา perk สู้กับด็อกเตอร์ง่ายด้วยไงประเด็น ไม่ร้องไม่กรีด perk สายโซโล่ครับ แนะนำ เล่นง่ายมาก ถ้าใครขี้เกียจจูกนะ เอา perk นี้ไปใช้ได้ครับ แต่ถ้าใครจำแบบ map แม่นๆจำไม้แม่นๆก็ เปลี่ยนมองไม้เป็นมองหลุมมาแทนก็ได้นะ เพราะบางตา เราเนียนแต่เพื่อนล้มนี่เล่นยากอยู่ แล้วก็ไว้มองหาหลุมนะฮะ เสร็จไปหนึ่งครับ ยังอยู่ที่เดิม อาติไปเลยยังไงก็ไม่กรีน คนนี้ แปดแล้วไม่มาว่ะ เสียงปั่นอยู่ใกล้ๆอยู่ไหนวะ อยู่ตรงนั้นเปล่า น่าจะอยู่โอเค จุ่มกันครับจะได้ไวนะฮะ แถมได้แต้มด้วย โอเค น่าจะเป็นบทบ้านชั้นสองก่อน เสร็จไปหนึ่งเครื่อง เข้าบ้านเล็กให้บ้านใหญ่ต่อ โอเคเสียงเพื่อนวิ่งตามนะครับสวย ลมปั่นนะครับ ซิงเขาก็เล่นนานนะ ผมล้มไปนานแล้วเอาไปเจอคนอื่นแทน อยู่ไหน โอเค เนี่ย พอแค่กด skill check แม่นๆก็จะเห็นออร่าเรื่อยๆนะ ก็สบาย แล้วกันพวก perk เอลงเอเลี่ยนด้วย น่ารำคาญ perk พวกนั้น ตีไปเลย โอเคมีสองคนเขาน่าจะรอช่วยกันนะ สองคนจุกสองคนปั่นโอเค รู้เรื่อง เสร็จไปอีกหนึ่งแต่ไหนดีวะ เครื่องอยู่ไหน อยู่ อ๋อโน่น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 ตรงโน้นตรงโน้นมานี่มานี่ แล้วคนนี้คือปั่นปั่นด้วยกันไม่พักสวย อีกคนน่าจะรอช่วยมั้ง รอดูเขาจะเจอหรือเปล่า ถ้าเขาเจอเราต้องไปช่วยนะฮะ แต่ถ้าเขาช่วยได้ก็ให้เขาช่วย ยังวนอยู่ ตีแล้ว ไม่เจอว่ะ แล้วมานี่ไงหมิงเพื่อนเข้ามานี่ เอาเสร็จเลยเหรอเสร็จก็เสร็จ โอเค มานี่เปล่า มา <laughs> กลัวไม้ปะ แสดงว่าไอ้ซิงทำไปเยอะนะเนี่ย มาเปล่า <laughs> หลงหมิงไปละ หมิงเยอะเกิน <laughs> เสร็จเลยเครื่อง ไม่รู้จะตามใครละสิ ฝาแฝดเยอะเกิน <laughs> เครื่อง เดี๋ยวนะ อยู่ไหนวะ ต้องไปช่วยไหมเนี่ย โอเค เอ่อ คนนี้เฟสหนึ่งได้อยู่ แต่ก็วิ่งมานี่ว่ะ โอ้ โอเค <laughs> เฟิงหมินเยอะ เฟิงหมินเยอะ แล้วหมิงไหน ไปโน่น โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดประตูครับ อีกประตูนึงเป็นคนเปิดละ เอ้าล้ม แป๊บนึงนะ ฮิวตัวเองก่อน เพื่อน โอเค รอแป๊บ อันติก็ไม่กรี๊ดบอกเลย ไป ปฏิบัติการฟ้าแฝด แฝดสยามมาแล้วจ้า แฝดสามสยามซ่ามาแล้ว อยู่ไหน คนหนึ่งอยู่ไหนวะ ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค <laughs> ตีไม่โดนด้วย ไปเพื่อน โอเค แฝดสาม แฝดสาม <laughs> อีกคนนึงไม่รู้อยู่ไหน ไม่กรี๊ด กูไม่กรี๊ด บอกเลย <laughs> นี่เจอแฝดเข้าไป งงละสิ ตีคนไหน อีกคนนึงอยู่ไหนวะ ป้าแทง แต้มปั่นไฟล้วนๆ พอแต้มปั่นไฟเราเต็มมา อีกคนหนึ่งอยู่ไหนวะ อะด็อกเตอร์กูไม่เล่นเลย <laughs> อ่ะ อันตี <laughs> ซูเปอร์ทวิน มันต้องเป็นทวินปะ ช่างมัน นั่นแหละ <laughs> แบบตีตึงๆ